สวัสดีครับ ผมปราโมทย์ ฆ้องนำโชค ก็พบกันเป็นประจำนะครับ ทางเว็บไซต์ ปราโมท8.blogspot.com หรือเข้าไปทาง Google นะครับ พิมพ์คำว่าดูแล้วรวย ท่านก็จะพบเว็บไซต์นะครับ ดูแล้วรวย ปราโมทย์ ฆ้องนำโชค สำหรับวันนี้ผมจะนำเสนอบ้านฆ้องนำโชค บ้านฆ้องนำโชค เป็นบ้านพักที่อยู่ใจกลางเมืองโบราณ ใกล้วัดราชบูรณะ สำหรับท่านที่มาเที่ยวอยุธยานะครับ มาไหว้พระเก้าวัด นะ หรือชมโบราณสถาน หรือจะล่องเรือ ชมบรรยากาศริมน้ำเจ้าพระยา พร้อมกับแสงไฟยามค่ำคืนนะครับ หรือบางท่านอาจจะแวะมาทานส้มตำบึงพระราม ส้มตำอยวนะฮะอาจารย์สุกัญญา หาไม่ยากครับ อยู่ในบึงพระราม รสชาติอร่อยมากครับ สำหรับบ้านฆ้องนำโชค ก็เป็นบ้านพักที่อยู่ใจกลางเมืองโบราณอย่างที่บอกหาไม่ยากครับ ห้องพักกว้างสบาย บรรยากาศยามเช้าท่านสามารถเดินไปชมโบราณสถานได้ หรือในยามค่ำคืน ท่านก็จะพบ แสงสีจากโบราณสถาน สวยงามมากครับ สำหรับท่านที่เดินทางมา บ้านฆ้องก็หาไม่ยากครับ หลังจากที่ท่านเข้าสายเอเชียนะฮะข้ามสะพานปรีดีมานะครับ แยกไฟแดงที่2นะครับ สังเกตปั๊มปตท.ให้เลี้ยวขวา ก็จะผ่านวงเวียนอยุธยาวิไลนะครับ แล้วก็ผ่านบึงพระราม และพอเลยแยกบึงพระรามมาก็จะเป็นวัดราชบูรณะ ซึ่งฝั่งตรงข้ามวัดราชบูรณะก็จะมีทางยูเทิร์นแล้วก็ยูเทิร์นเข้าไปในซอยนะครับอยู่ซ้ายมือประมาณ50 เมตร อย่างที่บอก บ้านฆ้องเป็นบ้านพักที่อยู่ใจกลางเมืองโบราณใกล้วัดราชบูรณะ สำหรับท่านที่จองห้องพักสนใจก็โทรมาหาผมได้นะครับ 081 981 8244 นะครับ ทุกวันนะครับ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น หรือจะเข้าไปทางเว็บนะครับ ปราโมท8.blogspot.com ครับสำหรับวันนี้ผมก็ฝากบ้านพักบรรยากาศดีๆ ราคาไม่แพง และพบกันใหม่ในวิดีโอฉบับหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ